And rough, we're calling your bluff. And when it
Thai beats.
สวัสดีครับคุณครูที่เคารพวันนี้ผมจะขออนุญาตเข้าพบเพราะผมตอนนี้ชีวิตเป็นบัดซบอยากจะลาหมาตายแต่ก็อายคางคก ยาว งานที่ครูสั่งทำไมมันเยอะจังมันมากมายก่ายกองจนสมองผมแทบพังผมเป็นนักเรียนนะครับไม่ได้ร้านอาหารตามสั่ง หน้านี้ก็จดหน้านั้นก็จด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 สมุดผมหมด อยากจะขอจดในกว่านี้ได้ไหมถ้ามากกว่านี้จะมีหนังสือไว้ทำไมนี่เรียนสังคมครับไม่ได้เรียนคัดไทยต่อยจดทั้งเล่มผมก็ยังเป็นควาย อย่า ตอนนี้งานผมมันมีมากนะครับอังกฤษคณิตวิทย์ก็มีนะครับกลับบ้านไปงานบ้านก็มีครับแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปจีบสาวล่ะครับ ผมอาจจะเป็นเด็กไม่มีสมองเท่าไหร่แต่ก็อยากให้ครูคิดสักนิดผมก็มีชีวิตและจิตใจ
Thai beats.
เอาอย่างนี้แล้วกันไหนๆก็ได้มาพบให้เธอเลือกเองแล้วกันจะเป็นนักเรียนหรือนักรบครูก็ไม่อยากให้ชีวิตเธอบัดซบอยากให้ทำตัวใหม่จะได้ไม่อายคางคก ย่อ ทำเป็นเก่งจักไอเด็กฟันเพิ่งเกิดกลับบ้านไม่ได้แล้วไอเด็กชิงแมวเกิด ย่อ เป็นธรรมดามีเรียนก็ต้องมีงานจะได้ความรู้ไว้คู่ประสบการณ์เวลาครูสอนก็มีไม่ใช่เพียงแค่สั่งงานหรือว่าเวลาที่ครูสอนเธอเอาแต่นอนไม่มองกระดาน ก็เธอไม่ชอบอ่านครูก็เลยให้เธอจดก็อยากให้จำได้บ้างแม้จะจำได้ไม่หมดให้เธอเลือกเองแล้วกันจะกำขี้หรือกำตด เยอะ งานครูสั่งตั้งนานหวังว่าคงจำได้ไม่ใช่สั่งเมื่อวานที่จะมาบ่นทำไมที่ครูคอยสอนก็อยากให้เธอเก่งไงมาสอนคนให้เป็นคนไม่ได้สอนคนให้เป็นควาย ครูก็รู้นะว่าเธอมีชีวิตและจิตใจแต่ถ้าเกิดวันใดเธอตั้งใจเรียนขึ้นมาชีวิตเธอจะมีค่ามากกว่ากางเกงใน
จะเอากันให้ตายเลยหรือไง